ถ่ายร้านเสริมสวยในเปียง เอาร้านเสริมสวยออกนะ
ส้มตำแซ่บอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องครับมาได้ครับอยู่ใกล้ๆกับวัดเจดีย์หลวงพ่อเจ็ดร้อยปีนะครับ นี่ครับ
ดีๆเด้อ
เวียด
ยิ้มดีๆยิ้มดี
ปาดบักเขือลงไปแล้วครับพี่น้องครับ
เวียดทำไมถึงกดดัน
นะครับ เดี๋ยวเที่ยงเที่ยงนี่ครับลูกค้ามารอคิวกันเป็นนะฮะถากันโดนเติบแล้วก็ ฝีมือบ่ต้องพูดถึงครับพี่น้องครับนะครับนี่ครับบักนาวก็ต้องบีบสดๆครับแล้วก็
ๆแม่ซื้อเลขละ
แล้วก็
ค่ะแม่
นี่ครับ
จ้ะ
ปลาแดกหอมหอม
ซื้อเลขละติ
อืมบ่มีตัวฟันนะ
เอา
ไม่มีตัวฝันเลย
เอาเลยครับแม่เอ้ยนี่ครับปลาแดกครับพี่น้องให้เบิ่งปลาแดก
ปูหมื่นแกบอกมาให้
เห็นไหมครับปลาแดกโอ้โหปลาแดกต้มครับแม่
ต้มแล้วค่ะ
สุดยอดเลยครับเบิ่งครับพี่น้อง พ่นนะโอ้โห ตำบักหุ่งใสกับบ่แซ่บส้มตำบักหุ่งภาคอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับอ้าว
แม่อย่าลืมใส่ข้องเด้อ
เฮ็ดไปเลยบ่เป็นหยังแม่เฮ็ดไปเลยครับ นี่พาพี่น้องมาเบิ่งครับ
ว่า ถ้าถ้าถ้ามีจัดนี่แต่ไทยไทยต้องบอกแม่ว่าแม่จัดให้ยับเลยอันนี้
ครับ
รู้นะ
อันนี้มันว่าอะไรจัดเก็ต
นี่ครับ มีบักเขือเทศ
ก็เลยบังๆไว้
เปล่า
บัก
ก่อน
หมา
พริก
ซื้อๆหมาธุระซื้อได้ไหม
ปลาแดก
นั่นละแม่ก็เลยบังๆไว้ก่อนเลย
มื้อนี้ออกบ่เฮ้ยมื้ออื่น เดี๋ยวสิ
เพราะว่าถ้าถ้าปกติจัด
นะครับ
เที่ยวเดือนนี้สวย ทีนี้
เดี๋ยวครับคุณแม่กำลังเอาบักฮุงมาลงครับพี่น้องครับ โอ้โหมีอย่างแม่แม่แป๊บนึงครับแม่
มีปูมีหน่อไม้มีไก่ยอมี
มีปูมีหน่อไม้ครับคุณอ่ะ
หอย
มาทีเดียวครับพี่น้องครับเอาเลยครับแม่จัดไปครับผม
มีผักลวก จ้า
เนี่ยครับพี่น้องหากินบ่ได้ครับโคกละ
สามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาทครับโคกนี้ครับพี่น้องครับ บักฮุงก็ต้องฝานสดๆครับ
จ้า <laughs> สดๆเลยค่ะ
มาทีเดียว เนี่ยครับพี่น้อง อยากให้มาเห็นครับ น้ำลายแตกเลยนะครับแม่น้ำลายแตกอันนี้คือตำยังครับแม่นี่
ตำมั่วจ้า
ตำมั่ว ตำไปทั่วไปทีบครับพี่น้องครับนี่ตำไปทั่วไปทีบ โอ้โหสุดยอดครับ น้ำลายแตกครับพี่น้องครับน้ำลายแตก หอมหอมหอม
นี่จ้า
ใส่แม่เพิ่งกันอ่ะป้าทีเดียวครับนี่ปูหอมครับเอามาชิมดิน้อง
น้องเกตเกตมาชิมเหรอ
มาชิมสิ
โอ้ยมาสิมแล้วแม่สามีนะใส่ถุงรถ
บอชิม
บ่ชิมเดี๋ยว
มาสิมแล้ว
ชิมจะได้ยกนิ้วให้ไง
เอาเปรี้ยวหวาน
อ๋อ
ชิมก็จะยกนิ้วฟังฟังนี้
เอาเอาดูดิเป็นไงบ้างครับโอ้โหสุดยอดครับพี่น้องครับทวน เอาครับรสชาติเปรี้ยวหวานครกนี้
จ้า
สามสิบบาทใช่ไหม
สามสิบบาทค่ะ
อ่าทีเดียว เบิ่งเอาตอนเส้ถุงครับพี่น้องครับ ว่าน่ะเป็นแต่แซ่บครับผม สดสะอาดถูกหลักอนามัยต้องมากินที่ส้มตำแม่ป่วนแม่นบ่
จ้า
ครับเนี่ยเลี้ยวซ้ายหน้าวัด
เจดี
เจดีย์ นะครับร้อยเมตรซ้ายมือครับพี่น้องครับมาได้ครับพี่น้องอำเภอคอนสารไม่มีใครไม่รู้จักนะครับนี่ครับถุงบอกง่ายครับพี่น้องครับ
จ้า
นี่ผู้สวยๆเนี่ยแหละครับแม่ป่วนเนี่ยแหละครับนี่
จ้าพวกนี้แหละค่ะ
โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณ
พูดขี้ไล่ขี้ไล่นี่แหละจ้า
อ่าแม่มีเบอร์โทรบ่ฮะเดี๋ยวคนมาบ่ถือเบอร์หยังครับแม่
ศูนย์แปดสามเจ็ดสามเจ็ด
ครับ ครับ
สองศูนย์เก้าสี่ค่ะ
อีกเทื่อนึงครับแม่ศูนย์แปด
ศูนย์แปดสามเจ็ดสามเจ็ด
ครับ ครับผม
สองศูนย์เก้าสี่ค่ะ
โอเคครับพี่น้องครับแอดมินลาไปก่อนครับ
จ้า
ขอบคุณครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับคุณแม่สวัสดีครับผม